สาธุอาคารได้โบนัสให้ทั้งบาท อันนี้ ให้10,000เบิกดูใกล้ตากล้องมานี่ให้เท่าไหร่ดูปาก
10,000
ไม่เกี่ยวกับยืมนะ
แมน
อาบน้ำร้อนนะ
น้ำร้อนอะไรพี่ ตึง ตึงตัว
แข่งนี้นะว่ากันแข่งนี้ขึ้นมา กันตัด
เท้า
ปาบเลยนะ
เอาหน่อยเลย
ครับ
ขาพาดพาดมาพาดมาครับ
โอ้ยบางนี่บางนี่บางนี่ไป
เอา
บางนี่ขี้ บางนี่นี่เงินให้ยืม
อย่าให้ได้โบนัสนะ
ฮะ
ให้ได้โบนัสดิ บ่เห็นหน้าเลยนะ จำผมไว้นะถ้าผมได้โบนัสนะ
บักลาบักลาไอ้นวลบักลาเอื้อน
นี่จะผมจะไม่รู้จักคนนี้เลยนะถ้าผมได้โบนัสนะ
บักลา ไม่มีมาไอ้นวลหน่อยมา กันทีกันที กันที โอ้ยชัด บึ้ม บึ้ม บึ้มแรง บึ้ม โอ้
โอ้
กันแต่มันฉายที่ดีครับ เชื่อไหมครับว่าดึกๆเดินเนี่ย ตีหนึ่งตีสองนี่ทักไปปุ๊บนี่ให้ยืมเงิน แสงมณีไม่เคยให้ผมยืมเงิน
ปิดเสีย
นี่คือตะวันฉายน้องผม
กัน ท้าไปจริงเหรอกันตีหนึ่งตีสอง
ฮะ
จริง
ผมกำลังดู Netflix อยู่ไงแล้วมันขึ้นมาเลื่อนผมก็กดเลื่อนขึ้นไงแล้วมันไปโดนไปอ่านข้อความพอดีการพี่โดนบอลโดนมวยเป็นแสนเลย
โอ้โห อันนี้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> โดนไปแล้ว
ให้ไหมล่ะให้นะ
อ่ะ
ให้
ก็ต้องให้นะอ่านแล้วเนาะ
จะถามว่ายังไงรู้ไหม <coughs> พี่หลวงจะเอาเท่าไหร่ คำนี้ผมชอบมากเลย หมื่นให้หมื่น 20,000ให้20,000
ไม่
เอาอีกแล้ว
เขา นึกว่าทำคอนเทนต์ไง
นะฮะ
เออจะไม่ให้ก็ยังไงอยู่
เอาจริงไม่ได้ทำคอนเทนต์อาจารย์เอาจริงครับ กันเนี่ยเขาเดินไป ฟัน เออ เออเออเอออืมเออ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  เฮีย
บอกร่างกายดี
เย่ พี่น้องผมก็ดีคนหนึ่งพี่ ได้โบนัสไหมแม่ สาธุอาคารได้โบนัสให้ทั้งบาท อันนี้ ให้10,000เบิกดูใกล้ตากล้องมานี่ให้เท่าไหร่ดูปาก
10,000
ไม่เกี่ยวกับยืมนะ
แมน
ตอนใจ แสงมันให้10,000ถ้าได้โบนัสเว้ย มันมีโบนัสเปล่าวะหรือว่าเขาเลิกจัดโบนัสแล้ว แล้วเลิกมีโบนัสยัง เฮ้ยมาหวงให้มัน เนี่ยการข้อได้โบราณเนี่ย ขาป่ะ ปึ๊บการข้อการข้อปึ๊บ ข้อขมุน การข้อการข้อ เฮ้ยบอล พอจัดการ ดีแล้ว ลองผม
นี่ให้เท่าไหร่ให้10,000ให้หมื่นไม่รวมยืม
ชนะครับโบนัสให้น้องชนะนะ
เย้
ง่ายเล่นได้ได้ชัวร์ต้องออโต้อาวันเย้